สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการทดสอบการเครื่องเสียงติดรถยนต์ทาง Sound Extreme Channel รายการทดสอบผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์ในรูปแบบคลิปวิดีโอสมบูรณ์แบบที่พร้อมแล้วที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระ ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงติดรถยนต์ในหลากหลายแง่มุมสู่ท่านผู้ชม สำหรับวันนี้รายการของเราได้นำผลิตภัณฑ์ Amplifier Class D Full Range จากทางค่ายของ ARC AUDIO ในชื่อรุ่นว่า XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก มาทำการทดสอบนำเสนอ เนื้อหาสาระที่น่าสนใจในหลากหลายแง่มุมให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบเป็นข้อมูล ประกอบการตัดสินใจหรือการเลือกสรรใช้งาน เมื่อเราพูดถึง Amplifier Class D Full Range ในเครื่องเสียงติดรถยนต์ ต้องยอมรับว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานั้น วงการเครื่องเสียงติดรถยนต์ทั่วโลกมีความตื่นตัวในเรื่องของการแสวงหาผลิตภัณฑ์ Amplifier ที่ มุ่งเน้นความโดดเด่นทางด้านสมรรถนะและประสิทธิภาพการทำงานทำให้การนำเสนอเทคโนโลยี Amplifier วงจรภาคขยายระบบ Class D Full Range นั้นเป็นทางเลือกใหม่ของผู้บริโภค ระยะ สิบ ปีที่ผ่านมาวิวัฒนาการของ Amplifier Class D Full Range ต้องเรียนว่ามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจากในยุคแรกซึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นนั้นผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็ยังรู้สึกว่าคุณภาพเสียงความเป็นดนตรีที่ Amplifier Class D Full Range นั้นถ่ายทอดออกมาอาจจะยังไม่เป็นที่ยอมรับมากนักแต่ในปัจจุบันต้องยอมรับว่าวิวัฒนาการเทคโนโลยีวงจรภาคขยาย Class D Full Range นั้น สามารถที่จะทำคุณภาพเสียงความเป็นดนตรีได้ไม่น้อยหน้า Amplifier Class เอ บี ที่เราคุ้นเคยและใช้งานกันอยู่ ARC AUDIO เองได้ผลิตผลิตภัณฑ์ Amplifier Class D Full Range อนุกรมแรกคือ เอ็กซ์ ดี Series ออกมาเมื่อเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมา และได้รับการตอบรับจากกลุ่มผู้บริโภคเป็นอย่างดี ทั่วโลกแม้แต่ในประเทศไทยก็ตาม วันนี้ XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหนึ่ง คือ ตัวแทนของ Amplifier Class D Full Range นะครับ รุ่นใหม่ ที่จะถ่ายทอดประสิทธิภาพหรือคุณสมบัติในการทำงานให้กับท่านนักเล่นเครื่องเสียงติดรถยนต์ได้สัมผัสกัน และก่อนที่เราจะไปสัมผัสแง่มุมของ XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก Amplifier Class D Full Range หก Channel นั้น เรา จะไปดูกันในประเด็นต่างๆ ซึ่งผมจะทยอยนำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้สัมผัสกันในหลากหลายแง่มุมครับ สำหรับ จุดแรกหรือประเด็นแรกที่อยากจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ รับทราบเป็นข้อมูลก็คือเรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์หรือตัวกล่องใส่ Amplify XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก นั้นได้รับการออกแบบในลักษณะของรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า และที่แน่ๆ ถ้าท่านผู้ชมชมภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าจะเห็นว่าลักษณะการออกแบบตัวกล่องบรรจุภัณฑ์ของ ARC AUDIO ยังคงเอกลักษณ์ของ ARC AUDIO เอาไว้อย่างเหนียวแน่นด้วยตัวกล่องที่เป็นสีดำสนิท ทุกด้าน และ ที่บ่งชี้ความเป็น XDI ก็คือภาพกราฟิกที่อยู่บนฝากล่องด้านบน ทางด้านมุมข้างขวาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นจะเป็น ภาพกราฟิกของ Amplify รุ่นนี้ ส่วนด้านบนอีกจุดหนึ่งคือจุดที่ถัดลงไปก็จะเป็น โลโก้ของตัวผลิตภัณฑ์ ชื่ออนุกรมและด้านบนก็เป็นตัวโลโก้ของตัว ARC AUDIO ส่วนในด้านอื่นๆนั้นจะค่อนข้างเรียบง่ายจะมีเฉพาะโลโก้ผลิตภัณฑ์และชื่อรุ่นกำกับไว้เท่านั้น ซึ่งอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่ ARC AUDIO ใช้งานมาช้านานนะครับ เพราะนั้นเนี่ยท่านผู้บริโภคหรือท่านนักเล่นเมื่อได้พบกับตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยท่านก็สามารถที่จะทราบได้ทันทีว่านี่คือบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์ของ ARC AUDIO โดยเฉพาะในตัว XDI Series Amplify รุ่นเนี้ย ตัวกล่องบรรจุภัณฑ์ก็จะออกแบบในลักษณะ ทำนองเดียวกันทุกรุ่นนะครับ ในอนุกรมนี้จะมีให้เลือกสรรอยู่ใช้งานหลายรุ่นด้วยกัน นะครับ ในจุดแรกเนี่ยผมนำเสนอเรื่องของบรรจุภัณฑ์ก่อนเดี๋ยวสักครู่เราจะไปตามกันต่อในเรื่องของตัวเครื่อง และรายละเอียดของภาคการทำงานต่างๆครับ ตอนนี้เราจะมาดูกันเรื่องของรูปลักษณ์ตัวเครื่องภายนอกของ XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก กัน นะครับ ตัวเครื่องของ XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก เป็นตัวเครื่องรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดมิติเนี่ยเล็กกระทัดรัดเลยทีเดียว โดยข้อมูลจากทางผู้ผลิตระบุว่าขนาดของ Amplify รุ่นนี้ตัวถังเครื่องมีมิติอยู่ที่ สิบสาม นิ้วคูณ หกจุดสองหกแปด นิ้วคูณด้วย สองจุดหนึ่งหกสอง นิ้ว เพราะฉะนั้นความสูงเนี่ยประมาณ สอง นิ้วกว่าๆเท่านั้น ตัวเครื่องหลักจะมีตัวฝาครอบที่เป็นอลูมิเนียม พับขึ้นรูป และมีการขัดลายอโนไดซ์อย่างสวยงาม มีเนื้ออลูมิเนียมค่อนข้างหนา ตรงกลางของฝาครอบด้านบนจะมีการเจาะช่องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพื่อให้โลโก้ของตัว ARC AUDIO และชื่ออนุกรมนั้นโผล่ขึ้นมา โดยที่โลโก้ที่อยู่บริเวณกึ่งกลางนั้น เมื่อมีการเปิดเครื่องใช้งานตัวโลโก้ และตัวชื่ออนุกรมจะเรืองแสงขึ้นมา โดยที่ตัวฝาครอบนั้นจะทำหน้าที่ทั้งการเป็นตัวถังในการปกป้องและช่วยในการระบายความร้อนอีกด้วย ในการใช้งานของตัวเครื่องจะต้องถอดฝาด้านบนออกก่อนในขณะที่ติดตั้ง สาเหตุเนื่องจากว่า เมื่อถอดฝาครอบออกเราจึงจะพบกับปุ่มควบคุมการทำงานทางด้าน Input ของตัว Amplify สำหรับ การออกแบบจัดวางปุ่มควบคุมการทำงานต่างๆนะครับ ขอเริ่มจากด้านซ้ายก่อน จะเห็นได้ว่าทางด้านซ้ายนั้นจะเป็นชุดฟิวส์ของวงจรแหล่งจ่ายไฟ ที่จะดูแลภาคขยายภายในทั้ง หก Channel และถัดมาจะเป็นชุดขั้วต่อสายไฟเข้าเครื่องที่เป็นขั้วต่อที่มีหน้าสัมผัสแบบชุบนิกเกิลเพื่อป้องกันการเกิดออกไซด์ที่บริเวณหน้าสัมผัส จากนั้นจะเป็นชุดช่องต่อรับสัญญาณขาเข้าของภาคขยายทั้ง หก Channel โดยเป็นชุดหน้าชุดหลังและ Subwoofer ส่วนถัดมาในโซนนี้จะเป็นเรื่องราวของขั้วต่อสายลำโพง เรื่องราวของชุดควบคุมการทำงานของ Subwoofer และการทำงานของขั้วต่อลำโพงที่เป็น Subwoofer ภาคขยาย สี่ Channel อยู่ทางด้านนี้ ส่วนปุ่มควบคุมการทำงานของภาคขยาย Channel ที่ หนึ่ง และ สี่ จะอยู่ทางด้านบน สามารถที่จะในชุดหน้าเนี่ยจะเลือกการทำงานได้หลากหลาย อย่างในชุดหลังนั้นสามารถที่จะเลือกให้เป็น Full Range หรือว่าเป็น High Pass ได้ แต่ชุดหน้าเองนั้นสามารถที่จะเลือกได้ทั้ง Full Range High Pass แล้วก็ใช้เป็น Low Pass ได้อีกด้วย ซึ่งโดยภาพรวมนั้นต้องย้ำอีกว่าสิ่งที่เป็นความโดดเด่นของ ARC AUDIO ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Amplify ก็คือการออกแบบชุดควบคุมการทำงานขาเข้านั้นจะให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะ สามารถที่จะควบคุมและสั่งการได้หลากหลาย อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ ARC AUDIO ที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งใน XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก เองนั้น ก็ได้รับการถ่ายทอดจุดเด่นอันนี้มาด้วยเช่นกัน เพราะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเมื่อเราเห็นจากการออกแบบจัดวางชุดปุ่มควบคุมการทำงาน แล้วก็ชุดช่องต่อสัญญาณขาเข้าหรือขาออกนั้น นั่นหมายถึงว่าความยืดหยุ่นในการที่จะนำ XDI นั้นไปใช้งานในระบบเครื่องเสียงติดรถยนต์เนี่ยต้องถือว่ามีความยืดหยุ่นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ก็คือโครงสร้างภายนอก เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมาดูกันในเรื่องราวของโครงสร้างภายในว่า ARC AUDIO เองได้มีการรังสรรค์เทคโนโลยีอะไรบ้างไว้ใน Amplify XDI รุ่นนี้ มาดูกันที่โครงสร้างภายในของ XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก กันบ้าง สำหรับโครงสร้างภายในของ Amplify รุ่นนี้มีการออกแบบจัดวางโครงสร้างในลักษณะรูปแบบ On Board วงจรภาคการทำงานต่างๆ ถูกบรรจุอยู่บนแผ่นวงจรพิมพ์แบบ Glass Epoxy สองหน้า Dual Layer โดยที่เทคโนโลยีของอุปกรณ์เป็นการเลือกสรรใช้งานอุปกรณ์แบบผสมผสาน จะเห็นได้ว่ามีการใช้งานทั้งอุปกรณ์ที่เป็น เอส เอ็ม ดี แล้วก็อุปกรณ์แบบเป็นชิ้น เพื่อที่จะทำให้ตัวเครื่องนั้นมีความเล็กกระทัดรัด และมีประสิทธิภาพในการทำงานสูง จะเห็นว่าการออกแบบจัดวางในส่วนของวงจรแหล่งจ่ายไฟระบบ switching นั้นจะอยู่ทางด้านมุมนี้ โดยมีโช้ค toroid ที่ทำหน้าที่เป็นวงจร switching แต่จับวางตั้งเพื่อการประหยัดพื้นที่พร้อมด้วยวงจรกำเนิดสัญญาณ switching อยู่บริเวณเดียวกัน ตัวเก็บประจุที่ทำหน้าที่ในการกรองแรงดันขาเข้าและขาออกใช้ capacitor bank ค่าความจุสูงถึง หกพันแปดร้อย ไมโครฟารัดของแต่ละตัวเพื่อให้การกรองแรงดันทางด้านขาออกมีความราบเรียบนะครับเพราะว่า Amplifier แบบ Class D Full Range นั้นจะค่อนข้างต้องพิถีพิถันกับเรื่องของแรงดันที่มีความราบเรียบเพื่อให้ประสิทธิภาพการทำงานและการถ่ายทอดคุณภาพเสียงนั้นมีความสมบูรณ์แบบ ในบอร์ดที่เห็นนี้นี่คือชุดโมดูลของวงจรภาคขาเข้า ซึ่งมีการออกแบบรองรับการใช้งานสำหรับภาคขยาย Channel ที่ หนึ่งถึงสี่ โดยใช้ชิป ไอ ซี แบบ Op Amp รับผิดชอบหน้าที่การทำงานแบ่งออกเป็น สอง บอร์ด บอร์ดด้านนี้จะเป็นของภาคขยายชุดหลัง และบอร์ดด้านนี้จะเป็นภาคขยายชุดหน้า ส่วนบอร์ดนี้ที่เห็นจะเป็นชุดควบคุมการทำงานของวงจรภาคขยาย Subwoofer โดยมี ไอ ซี ที แอล ศูนย์เจ็ดสอง และ ไอ ซี เอ็น อี ห้าห้าสามสอง รับผิดชอบการทำงาน ซึ่งทั้งสองเบอร์นี้ก็เป็น ไอ ซี Op Amp เพราะนั้นในส่วนของวงจรขาเข้าจะเป็นทั้งสองส่วนนี้ ส่วนวงจรภาคขยายนั้น จะมีการกระจายไว้ดังนี้ ในโซนตรงนี้จะเป็นวงจรภาคขยาย Class D กำลังขับสูง สอง Channel คือ Channel ที่ ห้า และ หก เพื่อรองรับการใช้งานกับลำโพง Subwoofer ส่วนทางด้านนี้นั้นจะเป็นวงจรภาคขยายทั้ง สี่ Channel แบบ Class D Full Range ที่รับผิดชอบการทำงานในส่วนของการขับลำโพงกลางแหลม โดยที่ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆจะเห็นว่า Amplifier รุ่นนี้นั้นมีการออกแบบพัดลมระบายความร้อนมาให้ด้วยเสร็จสรรพ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการระบายความร้อนแล้วไม่น่าจะมีปัญหาในการใช้งานแต่อย่างใด โดยที่มีชุด ไอ ซี Op Amp บริเวณนี้ทำหน้าที่ในการควบคุมสั่งการการทำงานของพัดลมระบายความร้อน เพราะนั้นจะเห็นได้ว่าลักษณะการออกแบบโครงสร้างของ XDI จะเป็นการผสมผสานภาคการทำงานแบบโมจูลเข้ากับวงจรที่เป็น on board ทั้งหมด เพราะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานจะค่อนข้างสูงอย่างแน่นอน และที่แน่ๆก็คือเสถียรภาพในการทำงานนั้นค่อนข้างเชื่อมั่นได้ว่าจะมีความคงเส้นคงวา ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าในการทดสอบการทำงานนั้น ผมพบว่าคุณภาพเสียงหรือการถ่ายทอดความเป็นดนตรีของ XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง เอาละครับเรามาดูในเรื่องของผลการทดสอบ Amplifier ARC AUDIO XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก กันบ้าง สำหรับ Amplifier รุ่นนี้นะครับ ผมได้รับตัวเครื่องเป็นเครื่องใหม่ป้ายแดงจากทางผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายคือบริษัท Hi-Fi World จำกัด ซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ที่เอื้อเฟื้อ Amplifier รุ่นนี้มาให้เราทำการทดสอบรายงานผลให้กับท่านผู้ชมได้สัมผัสและรับทราบกันนะครับสำหรับ XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก ที่ทำการทดสอบเราทดสอบที่ห้องฟังที่สำนักงาน โดยใช้ System หรือว่าอุปกรณ์ร่วมในการทดสอบนะครับ ประกอบไปด้วย Head Unit เนี่ยเราใช้เป็น ดี วี ดี สอง ดินของ เจ วี ซี รุ่น <coughs> วี สิบเอ็ด นะครับ เค ดับเบิลยู วี สิบเอ็ด แล้วก็ใช้ ลำโพงกลางแหลมเนี่ย ของ Boswick นะครับ มีทั้งรุ่นที่เป็น Extreme หกจุดห้า แล้วก็ใช้ของ Diamond นะครับ ดี อี สามหกห้า ในการทดสอบอ้างอิง ส่วน Subwoofer เนี่ยก็มีหลากหลายตัวด้วยกันที่เอามาลองต่อทดสอบ โดยที่เบื้องต้นในการ burn in เราทำการ burn in ในรูปแบบของระบบเสียงแบบ Single Amp โดยใช้ภาคขยายในชุดหน้า ทำการต่อทดสอบสำหรับข้อมูลจำเพาะหรือว่าสเปคที่ ARC AUDIO ระบุมากับ เอกสารประกอบภายในตัวเครื่อง ARC AUDIO ระบุว่าในภาคขยาย สี่ Channel แรกนั้น ให้กำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ที่โหลด สี่ โอห์มนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการบิดเป็นโมโนได้ให้กำลังขับถึง สามร้อย วัตต์ ส่วนภาคขยาย Channel ที่ ห้า และ หก อย่างนั้น ก็ให้กำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ per channel ในการที่จะนำไปใช้งาน ร่วมกับลำโพง Subwoofer หรือถ้าต้องการที่จะโหลดที่ สอง โอห์ม ก็จะสวิงกำลังขับขึ้นไปถึง สามร้อย วัตต์ per channel หรือถ้าจะจับ สอง สองภาคขยาย ห้า กับ หก เนี่ย บิดเป็นโมโนก็สามารถที่จะทำได้ให้กำลังขับออกมาเนี่ยถึง หกร้อย วัตต์เลยทีเดียว เราวกกลับมาดูในเรื่องของผลการทดสอบกันบ้าง หลังจากที่ทำการ burn in นะครับ สิ่งแรกที่ผมพยายามจะสดับรับฟังก็คือการถ่ายทอดเสียงความเป็นดนตรีของ XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก เพราะว่าแต่เดิมนั้นตัว XD ซึ่งเป็นผู้พี่ของ ARC AUDIO เองนั้นก็ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้เคยทดสอบอยู่ ก็พบว่า ARC AUDIO ที่เป็นอนุกรม Amplify แบบ Class D Full Range นั้นจะมีจุดเด่นเรื่องของ Damping หรือการตอบสนองความถี่และการหยุดการสั่นค้างของกรวยลำโพงเนี่ยค่อนข้างดี ซึ่ง XD ผู้พี่ก็ทำไว้ได้น่าสนใจ ส่วนในเรื่องของความเป็นดนตรีนั้น XD เองก็ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นใน XDI เนี่ยเราก็ พยายามที่จะสดับรับฟังว่าคุณภาพเสียงโดยรวมเป็นอย่างไร ซึ่งในช่วงชั่วโมงแรกชั่วโมงที่ หนึ่งถึงห้า เนี่ยเท่าที่ฟังดูเนี่ย ก็ต้องบอกว่า Amplify Class D Full Range รุ่นนี้ถือว่ามีแนวโน้มที่น่าจะให้คุณภาพเสียงที่ดี ด้วยบุคลิกเสียงที่กระชับแล้วก็ให้รายละเอียด ได้อย่างน่าฟัง ในหลายๆ ช่วงทำนองนะครับ ซึ่งหลังจากเรา burn in ไปเรื่อยๆ จนครบพ้น สิบ ชั่วโมงขึ้นไป ผมก็เริ่มที่จะทำการทดสอบฟัง อย่างละเอียดนะฮะ ก็พบว่า จุดเด่นของ XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก คือเรื่องของกำลังขับ ความกระชับ หลายท่านที่อาจจะเกรงว่า เอ๊ะ Amplify ตัวเล็กๆ แค่นี้จะให้ damping หรือการหยุดการสั่นค้างของลำโพง หรือว่าช่วง attack ของเสียงเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งในการทดสอบก็พบว่า ARC AUDIO รุ่นนี้ผมถือว่าสอบผ่าน สามารถที่จะให้ความกระชับของเสียงการหยุดการสั่นค้างของลำโพงเนี่ยทำได้ดี โดยที่เรื่องของไฟที่ป้อนเข้าเครื่องเราก็พยายามที่จะคุมแรงดันให้มีความคงที่ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนกับท่านผู้ชมแล้วว่าการใช้งาน Amplifier Class D Full Range นั้น อย่ามองข้ามเรื่องของแหล่งจ่ายไฟที่จะป้อนให้กับเขา ควรจะต้องมีแรงดันแล้วก็กระแสที่เหมาะสม และถ้าเป็นไปได้พยายามคุมแรงดันให้ปลอดจากการรบกวน ซึ่งเห็นเลยว่าในการทดสอบของเรานั้นความเคลียร์ความ clean ของเสียงเนี่ยทำได้ดีเกินคาดนะครับใน สี่ Channel แรกเนี่ยที่เราฟังโดยการฟังแบบ Full Range นั้นผมพบว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อปเพลง Chamber Music เพลงคลาสสิกพวกนี้ซึ่งปกติ Amplifier Class D Full Range ในตลาดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยถูกโลกกับเพลงแนวนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามักจะไปตายน้ำตื้นเอาในช่วงของความถี่ย่านกลางสูง ซึ่งจะมีเรื่องของสากเสี้ยนหรือว่าความสดจัดอะไร แต่ว่าสำหรับ XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก เนี่ยผมไม่เจอปัญหาตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกว่า ไม่บ่อยนักที่ฟัง Amplifier Class D Full Range ในลักษณะของเอ่อการฟังพวกดนตรีที่จะเน้นเรื่องของความถี่ย่านกลางและสูง และจะให้ tonal ออกมาได้ค่อนข้างชัด เคลียร์แล้วก็มีความเป็นดนตรีแบบนี้เนี่ย ไม่พบบ่อยนักแต่ ARC AUDIO XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก นั้นให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ออกมาได้อย่างน่าประทับใจ นะครับจากนั้นเราก็ลองต่อ ลำโพงซับวูเฟอร์พ่วงเข้าไป แล้วก็ปรับโหมดการทำงานมาเป็นการทำงานแบบ bi-amp กันบ้าง ซึ่งก็เป็นไปตามที่ผมคาดหวังไว้ว่าภาคขยายในภาค Channel ห้า และ หกนะจะสามารถถ่ายทอด บุคลิกความเป็นดนตรีในย่านความถี่ย่านต่ำในการขับเคลื่อนลำโพงซับวูเฟอร์ซึ่งแน่นอนที่สุดสิ่งที่ได้มานั่นคือความกระชับของเสียงเบส ความ มีน้ำหนักในช่วง Attack ในช่วง Mid Bass และรอยต่อความถี่ ที่ร่วมเข้ากับ ภาคขยาย หรือว่าใน Channel ที่เป็น High Pass สอง Channel หน้าที่ผมปรับโหมดการทำงาน ก็พบว่ามีการสอดประสานการทำงานที่ดี และเมื่อฟังตลอดทั้งย่านเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือทั้ง Spectral Balance และ Tonal ของเสียงนั้นต้องบอกว่า XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก ทำได้ดีเกินกว่าที่ผมคาดไว้มากเลยทีเดียว เพราะนั้นบทสรุปสำหรับ Amplifier Class D Full Range ARC AUDIO XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก ต้องบอกว่าถือเป็นพัฒนาการก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งของ ARC AUDIO ที่น่าจับตามอง พัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับผู้พี่คือ เอ็กซ์ ดี นั้น ถ้าจะพูดไปแล้วต้องบอกว่ามีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด และเป็นความแตกต่างในแนวโน้มที่ดีที่น่าประทับใจ เรียกว่าถ้าท่านผู้ชมจะเลือกสรร Amplifier แบบ หก Channel เพื่อการฟังเพลง เอาไปเล่นเป็น Bi-Amp หรือว่า Tri-Amp เนี่ย ท่านก็ จะ สามารถเลือกนะครับ XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก เนี่ยเอาไปใช้งานได้แล้วก็ตอบโจทย์ได้ดี นะฮะถ้าเน้นเรื่องความกระทัดรัด เน้นเรื่องความเป็นดนตรีกำลังขับดี แล้วก็ เรื่องของสนนราคาที่สมเหตุสมผลพอเหมาะพอควรนะครับ ก็ถือว่า XDI เนี่ยสอบผ่านก็จะเป็นตัวเลือก Amplify แบบ Multi Channel สำหรับระบบเสียงที่เน้นเรื่องความเป็นดนตรี แล้วก็บางท่านอาจจะไปเล่นแบบ Active เนี่ยผมคิดว่า XDI หนึ่งพันสองร้อยจุดหก ก็จะตอบโจทย์ท่านได้ดี เอาละครับสำหรับท่านที่สนใจต้องการจะติดตามรายการของเราทาง YouTube นะฮะท่านอยากจะไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังต่างๆเนี่ยนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านไปรับชมกันได้ที่ Sound Extreme Channel ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซาวด์เอ็กซ์ตรีมแม็ก หรือท่านต้องการอ่านบทความทดสอบที่เป็นบทความที่นำเสนอโดยทีมงานของเราผ่านทางรูปแบบ e-books สองภาษาทั้งไทยและอังกฤษก็เรียนเชิญไปรับชมกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซาวด์เอ็กซ์ตรีมแม็ก ดอท คอม ส่วนท่านที่ต้องการติดตามความเคลื่อนไหวของทีมงานความเคลื่อนไหวของ Sound Extreme ว่าเราทำอะไรกันบ้าง อย่าลืมไปกดไลค์กันนะครับ ที่แฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซาวด์เอ็กซ์ตรีมแม็ก หวังว่าวันนี้ทุกท่านคงได้รับสาระความรู้กันอย่างเต็มอิ่มครับและเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ